ไบเบิลคือคัมภีร์ตามหลักศาสนาคริสต์ที่มีเนื้อหาที่เรียกได้ว่าเป็นหนังสืออัตชีวประวัติระดับมหากาพย์ ที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานกว่า สองพัน ปี โดยคัมภีร์ไบเบิลนั้นยังได้อีกชื่อว่าเป็นหนังสือคำสอนที่สามารถใช้ได้จริงในทุกยุคทุกสมัย โดยถ้าหากคุณตีความเนื้อหาข้างในได้อย่างดี การเอาช่วงเวลาของบุคคลในพระคัมภีร์มาปรับใช้ในชีวิตนั้นจะสามารถช่วยให้คุณได้เข้าใจพระคำของพระเจ้าและช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้ดีขึ้นอีกมหาศาล แต่ในบรรดาเหล่าผู้คนต่างศาสนาและผู้ที่ไม่เชื่อ ต่างบอกว่าเนื้อหาภายในนั้นไม่ต่างจากนวนิยาย ที่ตัวละครทั้งหมดทุกตัวล้วนไม่มีอยู่จริง ดังนั้นเลยเป็นต้นเหตุสำหรับคลิปนี้ที่ทำให้ผมต้องออกมางัดหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่จะทำให้ทุกคนได้รู้ว่าไบเบิลนั้นคือบันทึกประวัติศาสตร์ที่เก็บเรื่องราวของผู้คนจริงๆซ่อนเอาไว้อยู่ข้างใน